สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel meemievill นะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งวันนี้ เราก็คือจะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ซึ่งณตอนนี้ช่องเราก็คือ เราได้พินไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยเนาะเพิ่งได้มา นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ ดีใจมากเพื่อนๆเพราะว่าคือกว่าเราจะได้มา นานมากเลยนะ เพราะว่าคือตอนแรกอะมันครบ10เหรียญนานแล้วเพื่อนๆแต่ว่าคือพินเนี่ยมันยังไม่มาเนาะทีนี้ตอนแรกอะเราคิดว่าถ้ามันยังไม่มาถึงอะเราจะขอใหม่เพราะว่าคือพินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าครบเดือนหนึ่งอะยังไม่มาให้คือให้เรารอ คือให้เราขอใหม่เลยอย่างนี้เนาะ ค่ะโอเคเนาะก็คือจะมาขอบคุณเพื่อนๆ ที่ ดูกันมาตลอด support เรามาตลอดแล้วก็ช่วยผลักช่วยดันเรามาจนถึง จุดที่แบบว่ามันเป็น คือทุกคนที่ทำอยู่อ่ะคือทุกคนที่ทำอยู่อ่ะนี่คือด่านสุดท้ายเพื่อนๆพินนี่คือด่านสุดท้ายของคนที่ทำอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครได้ตัวเนี้ยคือแบบทุกคนจะดีใจมากๆรวมถึงเราด้วยเราก็ดีใจมากๆที่เราได้ตัวนี้มาเนาะก็คือเราก็คือจะมาขอบคุณเพื่อนๆเลยแหละเนาะก็คืออันดับแรกเราก็ต้องขอบคุณ เพื่อนแป้งเนาะเพื่อนเรา ที่ เหมือนจะเป็น FC ตัวยงไหมเป็นหน้าม้าคือทุกคลิปอะเพื่อนแป้งจะมาเมนทุกคลิปเลย ต้องขอบคุณแป้งด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมัยเรียนนะหลายๆคนก็จะมีเพื่อนจิ๊บเพื่อนเหมียวเนาะ เพื่อนต่ายเพื่อนยุ้ยเพื่อนยศเพื่อนฝ้ายเพื่อนมน เพื่อนเก่งเนาะแล้วก็ น้องวิทย์เนาะแล้วก็เพื่อนๆในเฟซอะจะมีกลุ่มคนที่อยู่ในเฟซอะจะมาติดตามเรากลุ่มหนึ่งเพื่อนๆแล้วก็จะมี ใครกันมีน้องเมยน้องเจดน้องเปิ้ลเนาะแล้วก็น้องเบ้นน้องเพื่อนเนาะ แล้วก็หลานเรา คือเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนตอนแรกๆที่เราเริ่มทำอยู่น้องเพื่อนตอนแรกที่เราเริ่มทำอยู่เนี่ยเราเริ่มทำ YouTube เมื่อวันที่12 กุมภาพันธ์ 63นั่นก็คือปีที่แล้ว ใช่ไหม63เนาะปีที่แล้ว เราเริ่มทำอยู่วันที่12 กุมภาพันธ์ 63 63เนาะ ทีนี้ก็เราก็เริ่มทำมา เรามา คือเราผ่านคนติดตามก่อนคนติดตามแล้วนี่ผ่าน พันกว่าคนเนี่ยเราใช้เวลา ประมาณ5เดือนคนติดตามเราผ่านก่อน ทีนี้หลังจากที่5เดือนเนี่ย ก็คือเราเหลือเวลาเราเหลือเยอะมาก ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นที่เราพันคนเนี่ย คนติดตามพันกว่าคนเนี่ย เวลาเราเพิ่ง500เพื่อนๆ500โอ้โห500เวลา500คือมันนานมากเราก็รู้สึกว่าแบบจะทำยังไงให้แบบว่าเราผ่านเราพูดถึง ก็เลยไปเจอไลฟ์พี่คนหนึ่งแต่เราจำชื่อช่องไม่ได้นะเราจำชื่อช่องไม่ได้เราไปดูไลฟ์พี่เขาคือพี่เขาขึ้นไลฟ์เนาะเราก็ไปดูที่เขาก็นั่งไลฟ์นั่งพูดเงี้ยเราก็แบบไปดูเราก็อยากจะลองไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยแต่ณตอนนั้นคือไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์เราก็พยายามไปศึกษาดู ไปดูข้อมูลเนาะเหมือนคล้ายๆว่าไปดูแล้วก็ เห็นเขาไลฟ์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าครบพันแล้วเราสามารถไลฟ์สดผ่านมือถือได้เลยเราก็เลยแบบลองดู ลองไลฟ์ดูเนาะพูดถึงก็ งงๆสาวๆเพื่อนงงๆสาวๆไม่รู้เรื่องเลยตอนไลฟ์ครั้งแรกไม่รู้เรื่องก็ตั้งกล้องเสร็จก็คือก็ขึ้นไลฟ์เสร็จ จำได้ว่าไลฟ์ครั้งแรกของเราคนมาดูเรา5คน5คนเพื่อนคือตอนนั้นถามว่าเยอะไหมถือว่าเยอะนะ5คนนี่ถือว่าเยอะมากก็มาดู หลังจากนั้นก็ไลฟ์ครั้งแรก ก็ผ่านไปเนาะก็ไลฟ์ครั้งแรกนี่3นาที ก็คือตอนเช้าแล้วไลฟ์ตอนเช้าพอตกเย็นมาก็คือไลฟ์อีกก็คือไลฟ์2ครั้งเนาะ วันต่อมาก็คือไลฟ์ไป3วัน หลังจากนั้นก็ไม่ไลฟ์เลยทีนี้ก็มาลงคลิปอย่างเดียว มาลงคลิปเนื่องด้วยเรามีปัญหาก็คือสัญญาณบ้านเราไม่ดีแล้วก็โทรศัพท์รู้สึกว่ามันแบบมันจะตกเวทีบ่อย เนาะเราก็เลยไม่ไลฟ์เลยแล้วก็ไลฟ์3ครั้งแล้วคือไม่ไลฟ์อีกเลยก็ลงแต่คลิปลงแต่คลิปมาเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปนานมากๆเพื่อน sub ก็เริ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่เวลามันก็ไม่กระเตื้องเลยว่าคือหนึ่งเราไม่มีคลิปปังอะไรเนาะพูดถึงคลิปเราก็ยังถือว่าเป็นคลิปที่แบบถามว่ายอดวิวเป็นพันก็มีนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปังถึงขนาดให้คนมาติดตามเราถึงเวลามันผ่านนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลยแบบว่าทำคลิปมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็ มันมีคนที่มาทำให้เราเริ่มไลฟ์อีกครั้งหนึ่งก็คือ ขอบคุณป้าทันนะคะ Lifestyle by ทัน เป็นบุคคลที่ทำให้เรามาเริ่มไลฟ์อีกครั้งหนึ่งก็คือป้าทันบอกว่าน้องมี่ไม่ไลฟ์ไม่ได้นะเพราะว่าคือเราอะยอดคนติดตามมันเพิ่มขึ้นมาตอนนั้นคนติดตามประมาณ 1,200 1,300 เพื่อนเวลาเราอะก็ยังไม่ถึงไหนก็ขึ้นมาแค่5จาก500ขึ้นมาเป็น600 700งี้คือทีนี้ป้าทันบอกว่าเนี่ยต้องน้องมี่ต้องไลฟ์นะต้องไลฟ์ทุกวันเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้ารออย่างเงี้ยเราไม่ผ่านแน่อะไรเงี้ยเราก็เลยหลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มไลฟ์เพื่อนๆเริ่มไลฟ์อีกทีหลังจากที่เราไลฟ์ไป3ครั้งก็มาเริ่มไลฟ์อีกทีหนึ่งก็ มาเริ่มไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณ คนที่มาดูไลฟ์เราตลอดเลยเอาจริงคนที่มาดูไลฟ์เราตลอดเลยช่วงแรกๆที่เราไลฟ์เนาะพูดถึงก็ขอบคุณพี่เอกแชร์ครัวเนาะพี่เอกแชร์ครัวนี่เข้ามาดูมี่ไลฟ์ตั้งแต่แรกๆเลยเราเริ่มไลฟ์นี่ตอนนั้นไม่มีคนมาดูเลยนั่งไลฟ์นั่งพูดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยพี่เขาเข้ามาดูเรา หลังจากนั้นพี่เขามาดูเราตลอดเลย มีพี่เอกแชร์ครัวเนาะแล้วก็มีบิ๊กโบด้วยบิ๊กโบก็ต้องขอบคุณบิ๊กโบขอบคุณพี่เอกเนาะที่มาดูไลฟ์เราตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่แรกๆเลยที่เราไม่มีคนดูก็คือมาดูไลฟ์เรา จนถึงณปัจจุบัน ก็ยังมาดูเราขนาดผ่านทุกวันนี้ผ่านแล้วก็ยังมาดูกันตลอดเนาะขอบคุณมากๆเลยเหนียวแน่นมากเลยเนาะบิ๊กโบกับพี่เอกเนี่ยแบบเป็น สำคัญเลยอะเนี่ยที่มาดูแรกๆอะไรเงี้ย แล้วก็คือเริ่มไลฟ์มาก็เริ่มมีคนเข้ามาดูเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะก็จะเริ่มมีแบบ พี่ มีพี่เอ็กเนาะมีพี่เอ็มมีตาโบ มีพี่บิ๊ก มีใครมีพี่พงษ์มีพี่พามีพี่นัทมีพี่ประสิทธิ์พี่ออฟเนาะพี่มันนะคะแล้วก็เมทีเนาะแล้วก็น้อง3493น้องเบียร์ น้องโก้เนาะที่แล้วก็ยายดวงนะก็พี่เสน่ห์เนาะพี่เสน่ห์ก็ชอบเข้ามาดูไลฟ์สดเราเนาะแล้วก็เพื่อนแพรวนะคะเนาะพี่ออมสินเนาะอลิสานะอลิสา in Japan นะคะพี่เอกลิมิเต็ดนะคะที่เข้ามาดูเราเนาะ แล้วก็พี่สิทธิ์นะคะพี่สมศักดิ์เนาะพี่สมศักดิ์นี่เราขอบคุณมากๆเลยเพราะพี่สมศักดิ์นี่มาดูแทบทุกคลิปเลยเนาะพี่สมศักดิ์คือไม่ได้อยู่ในวงการ YouTube แต่ว่าพี่เขาจะไปดูให้กับ คือยูทูบเบอร์ทุกๆคนพี่ก็จะไปดูให้ทุกคนเลยเนาะก็ขอบคุณพี่สมศักดิ์มากๆนะคะเนาะ มี หลายๆคนเริ่มเข้ามาดูเราแม่น้องนิชาแม่ตู้พี่จี ใครอีกอะที่มาดูเรา ก็เริ่มมาดูเราเรื่อยๆเพื่อนๆก็คือจนดูจนถึงเราส่งเราถึงฝั่งฝันก็คือดูไปเรื่อยๆจนเราผ่าน เราเริ่มเปิดช่องเมื่อวันที่12กุมภาพันธ์2563ใช่ไหมเราผ่านกฎเมื่อวันที่29มกราคม2564ซึ่งเกือบครบปีแต่ยังไม่ถึงปีเราใช้เวลาระยะเวลาประมาณ10เดือน10เดือนเนาะเราก็คือผ่านกฎแล้วทีนี้หลังจากที่ผ่านกฎ เราก็คือกดเข้าร่วมสร้างเปิดสร้างรายได้เนาะก็คือเริ่มกดเข้าร่วมก็คือสมัครไปก็คือเราก็เปิดสร้างรายได้เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์2564หลังจากนั้นก็เราก็เริ่มเก็บเหรียญมาเรื่อยๆเพื่อนๆเก็บเหรียญมาเรื่อยๆเรามาได้พิน ไม่ใช่ดิเรามาเริ่มครบ10เหรียญ10เหรียญนี่ว่าวันที่เท่าไหร่อะ เราจำไม่ได้แต่ระยะเวลาในการผ่านกฎคือตั้งแต่ผ่านกฎจนถึงได้พินเนี่ยใช้ระยะเวลาแบบเป็นเดือนต่อเดือนเพื่อนๆก็คือเราผ่านกฎเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เดือนมกราใช่ไหมผ่านกฎมกรา กดเข้าร่วมสร้างรายได้กุมภาได้พิน ครบ10เหรียญ มีนาแล้วก็คือได้พินเมษาก็คือใช้เวลา4เดือน ในการ เนี่ยเนาะที่ได้พินเรามาเนาะก็คือใช้เวลา4เดือน ถือว่าเร็วเร็วกว่าหลายๆช่องอยู่นะเพราะว่าคือเราเห็นบางช่องเขาบอกว่าคนติดตามเขาเยอะแต่ว่าเขายังไม่ผ่านเวลาก็ยังไม่ผ่านบางคนก็คือคนติดตามเยอะแล้ว รอพินก็ยังไม่มาคือพินยังไม่ได้นี่คือมีปัญหาหลายๆช่องแต่ว่าพูดถึงว่าเรานี่ถือว่าโชคดีที่ได้มาเนาะก็คือ นั่นแหละ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณอย่างที่บอกแหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเราเดี๋ยวเราลืมอีกอย่างนึงก็คือขอบคุณ คนที่ช่วยในด้าน ทำคลิปเราจะเป็นคนที่ทำคลิปไม่ค่อยได้เรื่องหรอกคลิปเราถือว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีเพื่อนๆเราก็จะมีพี่คนที่ช่วยผลักช่วยดันเราในเรื่องคลิปเราก็จะมี พี่เทคโฟโต้ พี่เทคโฟโต้นี่เขาจะเป็นคนที่เหมือนเป็นอาจารย์เราเลยนะเพราะว่าเขาจะพยายามบอกเราทุกอย่าง เราต้องทำคลิปแบบนั้นแบบนี้มันสายมันสั่นอะไรเงี้ยเขาจะบอกเราว่าถามว่าได้ในใจเขาไหมก็ไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้เก่งขั้นเทพขนาดนั้นพูดถึงเราแล้วก็ขอบคุณพี่หญิง บายชอบปากกาด้วยเนาะพี่หญิงก็เป็นพี่สาวที่แสนดีจะพยายามบอกตลอดเลยว่าน้องมี่ต้องแบบนี้วิดีโอมันจะได้สวยๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราเทียบไม่ติดเขาเพื่อนๆเขาเหมือนเป็นอาจารย์เราพี่หญิงเนี่ยพี่เทงเนี่ยเขาจะบอกเทคนิคในการทำคลิปอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราพูดถึงเนาะนั่นแหละก็ยังไม่ได้สามารถที่จะทำคลิปออกมาให้มันสวยขนาดนั้นเราก็ยังเป็นฝึกอยู่เราก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะเราก็ต้องมันก็ต้องมีการพัฒนาไปอีกนานอยู่เพราะว่าเท่าที่ดูตัวเองทำเนาะคลิปเนาะ เราก็จะมาขอบคุณเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ จะมีพี่อีกคนหนึ่งที่ ดูกันตลอด แล้วก็ช่วยผลักช่วยดันเรามาตลอดก็จะมีพี่แมว Cooking with TPM พี่เขาก็จะดูเรามาตลอดเหมือนกันแต่ว่าพี่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกหรอกแต่ว่าคือเรารู้ว่าพี่เขาดูแหละ แล้วก็จะมีพี่นัทชาฮิวเนาะมีพี่ปูฝาน มีอ้อยนะคะมีอ้อยเนาะมีอ้อยจะมาดูมีตลอดเลยทุกคลิปเลย มีปอมแปม กินเที่ยวสวยๆใบปอมแปมก็จะมาดูเราตลอดจะมาดูให้กันตลอดเนาะมีพี่เล็กคนชอบล่าเนาะพี่บีที แล้วก็พี่แอนสาวใต้เนาะพี่แอนก็ดูเราทุกคลิปเลยเนาะแล้วก็พี่เก๋สาวใต้ไกลถิ่นเนาะก็จะมาดูเราตลอดแล้วก็มีพี่นิดเนาะพี่นิด นิดาวาไรตี้เนาะที่ดูเรามาตลอดเลยนะ ขอบคุณคนที่ดูกันมาตลอดเนาะที่จะเป็นช่องที่แบบว่าจะดูกันมาตลอดเนาะก็จะมีประวิตรออนทัวร์เนาะมีลุงสมชาย นะคะเนาะ ลุงสมชายมี พี่รัตดาละนะคะขอบคุณว่าอิสระก็แฟตแคท BKK เนาะมีพี่แอลนะคะแล้วก็ มี ไอ้ธันวาเนาะไอ้ธันวามาลุยเนาะก็จะมาดูมีตลอดเลยเนาะขอบคุณไอ้ธันวาด้วยนะคะที่มาดูกันตลอดเลย แล้วก็จะมี สัตว์เลี้ยงแสนรักเนาะแล้วก็มีเกษตร Channel ที่มาดูกันตลอดเลยอะสังเกตว่าคลิปไหนที่เราปล่อยไปคือจะมาดูกันตลอดเนาะเราต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนต่างประเทศเราคนหนึ่งก็คือ Luna DIY thank you thank you for watching Luna DIY เนาะเป็น my dear friend เรา เขาจะอยู่สหรัฐอเมริกาเขาจะดูเรามาตลอดเลย Luna DIY เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนก็คงจะไม่มี ก็คงจะไม่มาถึงจุดนี้นะเพราะว่านี่ก็คือเป็น เป็น คือนี่มันครบ10เหรียญใช่ไหมเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนๆมาดู คลิปเราเราก็จะไม่ได้ตัวนี้มาเนาะเราก็ต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปเรา บางคนก็จะมาดูเกือบแทบทุกคลิปเลยนะคือจะมีเพื่อนที่มาดูเราแทบทุกคลิปนี่เอาจริงนะที่ทำมาด้วยกันนี่เนาะก็จะมี น้องน้องนกเนาะมีขอบคุณน้องนกขอบคุณ นกสาวสวรรค์บ่าวหลายใต้เนาะก็จะมีแล้วก็จะมีสวน Channel ที่จะมาดูกันตลอดนะจะมีคือแล้วมี่นี่จะเป็นคนที่เวลาไลฟ์สดจะมีเพื่อนต่างประเทศมาดูเยอะมาก ต่างประเทศมาดูเยอะมากเพื่อนจะมีแบบเพื่อนสเปน จะมีเพื่อนสเปนมีเพื่อนอินโด มีเพื่อนอยู่ก็จะมีกลุ่มที่ทำอาหารจะเป็นเพื่อนอินเดียคนอินเดียมาดูเยอะ มีอินเดียมี ที่ไหนอีกอะจะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นต่างประเทศมาดูเยอะมีคนญี่ปุ่นมีคนเกาหลีอะไรเงี้ยมาดูเราต่างประเทศจะมาเยอะมาดูไลฟ์นะ เราต้องขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์เราด้วยแล้วก็เข้ามาดูคลิปเราด้วยจนทำให้เรามาถึง จุดนี้แล้วก็ทำให้เรามาถึงตัวนี้เนาะ พินตัวนี้นี่มาจาก มาเลเซียเพื่อนมาจากมาเลเซียซึ่งณตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตัดนะ เรายังไม่ได้กรอกเลยเนาะคือเราจะมาขอบคุณเพื่อนๆก่อนเนาะ สุดท้ายก็อยากจะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะถ้าไม่มีทุกๆคนเราก็ไม่มาถึงจุดๆนี้เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ทำอยู่ทุกๆคนให้มาถึงจุดๆนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆเนาะพยายามหมั่นลงคลิปให้สม่ำเสมอเป็นประจำเพื่อนๆซับมันจะมากับคลิปแล้วมันก็จะทำให้เราได้เวลาเพิ่มขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เรามาถึงจุดๆนี้เหมือนกันเป็นกำลังใจกับทุกๆช่องเนาะสำหรับวันนี้คงแค่นี้เพื่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะทำให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ